อ่าฮะ
ซูซี่ทำอะไรอยู่เหรอ
ฉันอยากจะสร้างบ้านใหม่ให้แฮมสเตอร์ของเรานะจ๊ะแต่ฉันยังเลือกสีไม่ได้เลย
ไม่เลือกยากเลยต้องสีชมพูแหงอยู่แล้ว
โอเคจ้ะแล้วผนังของมันล่ะ
ก็ให้เป็นสีชมพูเหมือนกันเลยสิ
แล้วหน้าต่างล่ะ
ก็ต้องชมพู
แซมมี่นี่เธอลืมไปแล้วเหรอว่ามันยังมีสีอื่นอีกตั้งหลายสีน่ะ
แต่สีชมพูน่ะเจ๋งที่สุดในโลกเลยนะเพราะมันเป็นสีของฉัน
โอเคฉันตกลงทำทุกอย่างให้เป็นสีชมพูแต่เธอต้องช่วยฉันนะ
งั้นฉันก็ขอตั้งเงื่อนไขเหมือนกันเรามาเรียกสีชมพูว่าสีของแซมมี่กันเถอะ
ตกลงจ้างั้นลุยกันเลย ไงคะทุกคนวันนี้เรากำลังจะทำบ้านสีชมพูที่สวยที่สุดกัน
ไหนบอกว่าเราตกลงกันว่าจะเรียกสีชมพูว่าสีของแซมมี่ไง
อุ๊ยโทษทีจ้ากระดาษลังอยู่ไหนนะฉันว่าฉันวางไว้แถวนี้นี่นา
นี่คือสิ่งที่เธอหาอยู่หรือเปล่า
ว้าวแซมมี่เธอหุ้มผนังกับพื้นมาแล้วเหรอจ๊ะมันดูดีมากเลย
ใครก็รู้ว่าฉันไม่ชอบเสียเวลาไปเปล่าๆ
วันนี้เราจะทำห้องเจ๋งๆกันหลายห้องเลยทั้งห้องครัวห้องอาบน้ำใหญ่ๆ
โอ้ฉันรอเห็นผลงานไม่ไหวแล้ว ซูซี่เธอกำลังใช้คัตเตอร์ทำอะไรน่ะทุกคนต้องระวังกันให้ดีๆด้วยนะครับ
ฉันว่าบ้านสวยๆก็ควรมีบานหน้าต่างหวานๆด้วยในการทำเราต้องตัดกรอบหน้าต่างจากโฟมบอร์ด
ไอเดียแจ่มสุดๆเลยเห็นด้วยไหมครับทุกคนถ้างั้นก็ติดตามช่องเราด้วยนะ
หน้าต่างเรายังไม่เข้ากับสไตล์ของแซมมี่เลย แบบนี้ก็ยังชัวร์หน่อย ไปกันเลยกดลงไปนิดนึง เยี่ยมมาก
ฉันนับดูแล้วมันมีหน้าต่างทั้งหมด8บานนะซูซี่ฉันเดาว่ามันคงพอสำหรับแฮมสเตอร์ของเรานะ
และตรงนี้เราก็จะทำห้องครัวกัน
เธอรู้ไหมว่าฉันชอบอะไรในห้องครัวนั่นก็สีของมันไงล่ะ
และความวิบวับของมันด้วยใช่ไหมจ๊ะ
เธอน่าจะสนใจทำงานฝีมือมากกว่ามานั่งหัวเราะอยู่นะทำตัวให้เหมือนกับฉันเซ
ขอบใจจ้ะแซมมี่ฉันก็แค่ไม่อยากตัดสินใจโดยที่ไม่ถามท่านปรมาจารย์ด้านการตกแต่งก่อนนะ
และท่านปรมาจารย์ด้านการตกแต่งคิดว่าครัวของเราจะขาดชามใส่สตรอเบอรี่ไปไม่ได้ฉันชอบมันจังเลย
และสิ่งที่สำคัญที่สุดในครัวก็คือเตาถ้าขาดมันไปก็ทำอาหารไม่ได้เลย
ในฐานะผู้เชี่ยวชาญอย่างแซมเมือกฉันอนุญาตให้เธอดำเนินการได้เลยเพราะห้องครัวมันออกมาดูดีมากๆว้าว
รับทราบจ้า ขอบคุณนะคะท่านผู้เชี่ยวชาญ <laughs> ทุกคนคะอยากอยู่บ้านแบบนี้กันไหม ถ้าอยากก็กดไลค์ด้วยนะ
ว่ากันว่าสัตว์เลี้ยงมักมีนิสัยคล้ายกับเจ้าของ นั่นหมายถึงแฮมสเตอร์ของเราก็ชอบดูการ์ตูนพอๆกับฉันด้วย
เท่าที่ฉันเห็นการ์ตูนเรื่องโปรดของเธอก็คือเจ้าหญิงเงือกน้อย
นั่นแค่หนึ่งในเรื่องโปรดฉันเท่านั้นนะ
นั่นเธอใส่หมวกอะไรนะแซมมี่ มันดูเหมือนโต๊ะกาแฟเลย <laughs> โอ้แบบนี้ถ้าได้ดื่มกาแฟลาเต้สักแก้วคงจะดีเฮ้
รู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวฉันจะตั้งกาต้มน้ำให้
ขอบใจจ้ะแซมมี่ เธอนี่ใจดีที่สุดเลย
ซูเรายังไม่ได้ทำห้องน้ำเลย แล้วพวกหนูของเราจะเข้าห้องน้ำกันที่ไหนล่ะ บนพื้นเลยเหรอ แบบนั้นมันไม่ไหวนะ แล้วพวกมันจะนอนกันตรงไหน ไม่เห็นมีห้องนอนเลย
ใจเย็นจ้าแซมมี่ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยจ้า ดูสิจ้าตรงนี้จะเป็นห้องน้ำเล็กๆ และดูสีสันที่สดใสทั้งหมดนี้สิ
โอ้ฉันคิดออกแล้วซูขอเวลาฉันแป๊บนึงนะ
สงสัยจังว่าคราวนี้เขาจะมีแผนอะไรอีก
ซูดูสิ ฉันว่านี่จะต้องมีประโยชน์ในห้องน้ำที่น่ารักนี่แน่
เหรอจ๊ะไหนขอดูหน่อยสิ เราติดมันไว้ตรงขอบได้ โอ้มันดูน่ารักจังเลย ว่าไหมคะทุกคน ถ้าเห็นด้วยก็กดไลค์ด้วยนะคะ
โอ้ห้องน้ำวิบวับนี่เก๋สุดๆไปเลย เป็นทางออกใหม่ที่น่าสนใจ
<laughs> แล้วเธอคิดว่านี่เป็นไงบ้างจ๊ะ
โอ้ตะเถนตก ฉันว่านั้นมันมากไปแล้วล่ะ
แต่สำหรับแฮมสเตอร์มันจะสมบูรณ์แบบเลยล่ะ <laughs> บางทีเธอน่าจะทำอะไรที่มีประโยชน์กับงานของเราดีไหมจ๊ะ
ว่าไงนะ นี่เธอหาว่าฉันไร้ประโยชน์เหรอ
ว้าว เป็นงานที่พิถีพิถันสุดๆเลยแซมมี่ เจ๋งมาก
แน่นอนอยู่แล้ว
อย่างที่ทุกคนรู้เรามีสัตว์เลี้ยงมากมาย ถ้าให้ไล่ชื่อทั้งหมดคงต้องใช้เวลานิดนึง คิดไม่ออกเลยว่าถ้าไม่มีสัตว์เลี้ยงแล้วชีวิตจะเป็นยังไง และทำไมเราถึงจะไม่นำเพื่อนขนปุยให้เขาไปอยู่ในบ้านนี้ด้วยล่ะ
เพื่อนขนปุยเหรอ ใครกันน่ะ
ฉันว่าเดี๋ยวเธอก็ต้องคิดออกนะจ้า
แน่นอน เออฉันว่าฉันหลงทางนิดหน่อยนะ
<laughs> แซมมี่นี่ชอบเข้ามาขวางทางเรื่อยเลย มาทำต่อกันเถอะค่ะ เตียงนี้จะต้องเลิศมากแน่ๆเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เธอต้องใช้นี่ด้วยเหรอ โอเค แล้ววันนี้ล่ะ
โอ้กับใจจ้า และนี่ค่ะ เตียงเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ดูเหมือนมีอะไรถูกฉีกออกไปนะ
ฉันอยากจะโชว์ทริคเก่าๆให้ดู พร้อมไหมคะทุกคน เย้ เจ๋งใช่ไหมล่ะคะ ไปกันเลย แล้วก็เพิ่มหมอนสวยๆอีกหนึ่งใบ
นี่เพื่อนขนปุยมาแล้ว ซูให้ฉันเรียกแฮมสเตอร์มาเลยไหม ทุกอย่างพร้อมหรือยัง
แซมมี่ช้าก่อนจ้า เราต้องใช้เวลาอีกนิดหน่อยนะ ไม่ต้องห่วงค่ะทุกคน เหลืออีกไม่เยอะหรอกค่ะ เรามาทำซุ้มกันหน่อยดีกว่า
เธอรู้ไหมว่ามันมีบ้านที่มีซุ้มที่ไม่ธรรมดาอยู่ด้วยนะ เช่นมันทำมาจากวัสดุเหลือใช้ หรือสีรีไซเคิลน่ะ
โอ้ มันฟังดูรักโลกมากเลย
ฮึบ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 หัวเมือกยักษ์มาแล้วครับว้าว
<laughs> แซมมี่ขอบใจที่เอาของพวกนี้มานะจ๊ะ ว่าแต่เธอรู้ไหมว่าสิ่งก่อสร้างอะไรที่มีเสาหินมากที่สุด ก็โคลอสเซียมไง มันเป็นอัฒจันทร์วงรีที่อยู่ใจกลางเมืองโรม
นี่หมายความว่าบ้านของเราจะมีโครงสร้างที่งดงามและโอ่อ่าเหมือนโคลอสเซียมกันเหรอ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะก็แซมผู้ยิ่งใหญ่สร้างมันนี่นะ
แล้วถ้าบ้านนี้โด่งดังในโลกของแฮมสเตอร์ขึ้นมา แล้วตัวอื่นๆจากทั่วโลกมาที่นี่เพื่อชมมันกันล่ะ
แล้วนักเรียนแฮมสเตอร์ก็จะได้ศึกษาสถาปัตยกรรมของบ้านสีชมพูหลังนี้
งั้นก็จะได้เห็นรูปฉันลงตามในหนังสือนะสิ
เฮ้ยแซมมี่กลับมาโลกความจริงได้แล้วจ้า นี่เราทำเสร็จแล้วนะ
มันดูดีมากเลย แต่ฉันว่ามันยังขาดอะไรไปนะ
เช่นอะไรหรอ
เดี๋ยวเธอก็ได้เห็นเอง
ว้าว ไอเดียดีมากเลยแซมมี่ ทำไมฉันนึกไม่ถึงนะเนี่ย
ก็นั่นนะสิ ตอนนี้ดูดีขึ้นเยอะเลย ทุกคนชอบมากกว่าเดิมไหมครับ
เห็นแล้วฉันอยากจะอยู่บ้านหลังนี้เองเลย ลองดูมันตอนนี้สิคะ
โอเค ดูเหมือนทุกอย่างจะเข้าที่ดีแล้ว
ทุกอย่างพร้อมหรือยังจ๊ะ เจ้าของบ้านรอไม่ไหวแล้วนะ
พร้อมแล้วซูซี่ เจ้าคอฟฟี่พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วจ้า นี่ไงจ้าเพื่อนรัก นี่ไงห้องครัววิบวับของเธอจ้าคอฟฟี่ โอ้โห ฉันว่าเขาชอบนะ ระวังด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ เขาเข้าไปในห้องนั่งเล่นแล้วโซฟานั่งสบายพอไหมเพื่อน <laughs> โอ้ฉันว่าต้องสบายแน่ เจ้าคอฟฟี่ดมกาแฟ โอเค อย่ากินนะ
ทุกอย่างดูยอดเยี่ยมไปเลยว่าไหม ฉันว่าเขาหิวแล้วล่ะ เป็นอะไรไปหรอจ้าเจ้าคอฟฟี่ อยากขึ้นไปชั้นบนไหม ทุกคนอย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดอะไรดีๆจากเรา
เราได้ทำบ้านไปหลายหลังแล้ว ลองไปรับชมย้อนหลังกันดูนะครับ ดูเหมือนเขาจะชอบห้องน้ำใหม่ด้วยล่ะ เฮ้ยยังไม่ถึงเวลาอาบน้ำนะ
โอ้ฉันว่าเราน่าจะทำหลังคาด้วยนะ
ใช่แล้วเพื่อน นั่นน้องหมาของแกเอง
ตอนนี้เจ้าคอฟฟี่อยากงีบแล้ว งั้นมาบอกลาเขาเถอะ เอาเลยเจ้าคอฟฟี่เธอควรพักผ่อนได้แล้วจ้า
โอ้ซูเขาน่ารักจังเลย แล้วก็ระมัดระวังมากด้วย
ใช่แล้วจ้า ก็นี่เป็นบ้านใหม่ของเขานี่ โอ้ฉันว่าตอนนี้เขาหลงทางซะแล้วล่ะ หรือบางทีเขาแค่อยากฟังนิทานก่อนนอนเพื่อให้หลับฝันดีนะ <laughs>
งั้นฉันจะเล่าให้ฟังเอง ไว้เจอกันนะครับทุกคน เจ้าคอฟฟี่ฉันมาแล้ว